สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 7แล้วนะครับ ของ พ.ศ. 2564 ขอมีแต่ความสุขความเจริญสู่คู่สู่คนครับผม เช้านี้ก็สิมาบ่สำบายปานใด เจ็บท้อง <laughs> เจ็บท้องครับ ไคแน่ล่ะ จะมากินยาหยังเนี่ย โอ้ย มันเอาไปมามันสิเจ็บย้อนกินยานี่แหละ แต่ว่ายาอันนั้น <laughs> โอ้ย ก็เลยสิมาเป่าให้ฟัง พอได้ลงคลิปแล้วก็ต้องลงเนาะ เจ็บท้อง เจ็บแฮงขึ้นมาจ้าวจ้าว มันเป็นบิดเนี่ย มันทรง <laughs> ว่ามันเจ็บท้องย้อนบ่ได้เซิงบ่ติ <laughs> นี่มันกินเหล้า โอ้ สมมุติเหล้าก็เป๊กเอานะ เป๊ก ไปกิน อัน กินวังปีใหม่ กินกระจุกกระจิก กินพวกเป็นเนยนะ เป็นเนยแบบเอาไปแช่ตู้เย็นน่ะ มันเหนียว มันก็กินบัดนี้ มันไปเคลือบหยังว่ามันเป็นบิดเลยบัดนี้ <laughs> ไคแน่ล่ะ เอาเป่าให้ฟัง กิ่งทองใบหยกก็สิลงสองคลิปสู่เอาน่ะ ใกล้แล้วล่ะ ที่จริง YouTube นี่ก็ได้ ก็ชั่วโมง ผมเฮ็ด YouTube มาตั้งแต่หลายปีเลย แต่ว่ามันบ่ได้ มันขาดช่วงอะนะ มันบ่ได้เฮ็ดมาเป็นยูทูบเบอร์ ก็เฮ็ด บัดนี้ก็เพิ่งมาเฮ็ด ถ้าเฮาบ่ต่อช่วง ก็เพิ่งสิมาฮู้ว่า YouTube นี่ต้องเฮ็ดต่อเนื่อง ชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงมันถึงจะได้ บัดนี้ผมเฮ็ดบ่ต่อเนื่อง อันที่เก่าๆเขาบ่นับให้เด้ ผมเพิ่งมาเริ่มต้นเฮ็ดปีที่แล้วเดือนกุมภา มีนา เมษานี่แหละ เขาถึงนับต่อเนื่องมาให้ เพราะเขาไปเบิ่งในหลังบ้าน YouTube แล้ว มันสิมีสอง หนึ่งอยู่ในโทรศัพท์ สองอยู่ในชมนะครับ ที่จริงแต่มันว่าอันนั้นก็ถึงแล้วนะครับ ก็สิถึงแล้วล่ะ 4,000 ชั่วโมงนั่น ถ้าเฮาทำต่อเนื่องมาผมเกินพุ้นล่ะ <laughs> วันนี้บ่ทำต่อเนื่องก็บ่เป็นหยัง แม่นว่าบ่ทำต่อเนื่อง อันที่เฮ็ดมาใหม่นี่ก็ใกล้แล้วล่ะ จ่อม่อแล้วล่ะ ก็ขาดอีกบักหลายร้อย <laughs> ก็นี่ละ กุมภา มกรา กุมภา มีนา ก็นั่นแหละครับ ที่จริงแต่มันบ่นั่นมันก็ผ่านแล้วล่ะ มันต่อเนื่อง ว่าสิบ่เว้ากันนะ เอ้า กิ่งทองใบหยก ขอบคุณกับที่เขามาเบิ่งเก็บทอง <laughs> ไกลเนี่ยนะเอาขอบคุณหลายครับผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้มีความสุขความเจริญร่ำรวยรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งครับ